สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะผมเลขท้ายออกไปแล้วนะสามแปดนะ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
เฮ้ เฮ้ มึงเศร้าวางไหนคุยกันน่ะ
รางวัล งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฮะ
เลขที่ออก
เลขกลางมันออกไปแล้ว
หนึ่งแปดเจ็ด สองสองหนึ่ง
สองหนึ่งนมคอ
หนึ่งแปดเจ็ด
อืม
สองสองหนึ่ง
แต่เลขกลางน่ะสามแปด
ฟังอีกครั้งนะคะ
ไอ้ปูอ่ะปูอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวัน
โอ้ ย
เออ
ที่ สิบหก
ไม่ได้
เออ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหก
นอกบาทนี่นอ
ถ่ายถ่าย
สิบเจ็ด
ปูสามตัว
ถ่ายด้วย
เลขที่ออก
โอ้ปูสามตัว ย่าชีพูดเลยผมได้ยินอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งนะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เลขท้ายสองสองหนึ่งอะไรนะ
เลขที่ถูกรางวัลคือ หนึ่งแปดเจ็ด
มันไม่มีบ่ได้อันนั้น
สองสองศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ย่าชีพูดอยู่
ลอตเตอรี่มันไม่มีสาม
สองสองศูนย์
สาม
แปด
และ
แปดอ่ะย่าชีพูดอยู่โอ้
หนึ่งแปดเจ็ด
เอฟซี
เลขท้าย
สองสอง
ถูกแน่
ใบยางสองแปด
สองหนึ่งแปดเจ็ด สองสองสอ้ง
โอ สามแปด
สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะ
สามแปด เลขท้ายสองตัวสามแปด
ซึ่งแตกจากผลรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขบนสองสองหนึ่ง
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
โอ
งวดวัน้ที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ย่าพูดเด้อเนี่ยสามแปดเนี่ย
มีดังนี้ค่ะ รางวัลสามตรงนะคะจำนวน
ย่าพูดเนาะเรื่องปูอ่ะ โอ้มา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 เอาคลิปหน่อยมาเอาคลิปหน่อย มา มาเสวนากันหน่อย โอ้ เอฟ ซี ใครดูคลิปกินข้าวอ่ะถูกแน่นอน
ครับผม
ช่องย่าชิเต็มเต็มเลย ช่องผมทายไก่แน่แต่ว่าได้ยินเสียงคือกัน
เออคอยสร้างคอยแล้วก็
โอ้โห
ลุงพันบอกว่าเห็นจักโตว่าเมื่อสักคืนนี่นะ
สาม
สามโตสามแปดเขาก็ว่านี่ละ
สาม ปูปูปอปลาแปดวะ
ครับ
โอ
สามตัวตรงๆหกตัวเน้นๆนะ
้คิวครับ คิวครับคิวเนี่ยโอ้โห
ต้องขอบคุณกระทงน้องน้ำมนต์ด้วยเด้อ
อืม
<laughs>
โอ้
ได้ไหม
เออ ฮะ
ได้ไหม
บ่ได้มันบ่มีไปหาซื้อลอตเตอรี่นะ
อ๋อเห็นแลนออกไปเสื้อ
บ่ได้เลยบ่
อ่ามันบ่มีสามแปด
สามแปดนะโอ
โอ
้
บ่มีแต่เลขใบยางนะสองแปด
้เสียดายเนาะ
สองแปด
อื
ครับ
โอ
ม
้ ค่อยนะว่าแล้วจะว่าอันตะกี้เห็นตัวหนึ่ง หนึ่งแปดอ่าต่อมาสองตัว
อ่าไปดันซอยตัวที่สอง
อ่าไปดันซอย
แล้วมีมาสามมาเนี่ย
มันมาสามบัดนี้จะว่านะ
อืม
ค่อยละว่าสามแปด
โอ้ เอฟ ซี ขนลุกเลย
ลอตเตอรี่ก็มาอยู่แล้วค่อยก็ว่าค่อยไม่ได้ฝันเพื่อ
อืม เอาโชว์โชว์นะโชว์นะ
อะไรเพื่อนบาทนี่
เขาว่าเขาก็โชว์นะ
โอ้
เฮ้ย
ถูกกิน
<laughs>
สองเก้า
อืม
โอ้
อ่า
ย
ลุงพันโชว์หน่อยทำปกหน่อย เออว่าได้เห็นปก โอ้ โอเค
มันบ่มี
ปูให้โชคแล้วทำไม
เอ
ไปหาบ่มี
ไม่เอาเพื่อน
อ โอ
มันบ่มี
เอ้ย
้เต็มเต็มเนาะ
ไปหานะสิ
เต็มเต็มเลยอ่ะ
โอ้
ยาชินะครับ
ย เออ
บอกเลยเอ็มเชื่อว่ามี
เออ
เอฟ ซี ถูกนะ
เออเออแมน
น่า
ขอดูรอดูใต้คอมเมนต์
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่
รอใช่
โอ้ย
เขาเข้ามาเบิ้งเจ้าหลาย
เออ นานนานเติบแบบเมื่อคืนนี่
อื
อ่าเราเอ็นไลท์เขาจนพาเดี๋ยวโหโหลุงพันธุ์วาวนะ
ม โอ้ เอฟ ซี
เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะ
อื ม สามแปดนะฮะ เลขท้าย
อืม
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
ตรงตรง
สองเก้า
ออกหมดแล้วบ่นี่
เอาร้อยตัวรางวัลอื่นอ่ะ หนึ่งพัน
ครับ
อ่ะแล้วแล้วมีรางวัลอะไรอีกบ้างนี่
เมื่อเท่านี้
เลขท้ายสองตัวสามตัวหน้าหลังอะไรได้หมดแล้วบ่
ยังไม่ทันได้ตรวจแต่ว่า
ยังยังยัง
อ้าวเธอมันถือเด้
ว่าวว่าวเลขท้าย
เลขท้ายเลขท้ายอ่ารุ่นเลขท้ายไปก่อน
ครับ
อาศัยบัดนี้ใช้มันเปิดอยู่
อ่าเดี๋ยวผมเปิดผลสลากให้
เปิดดู อ่ะเพิ่งดูจ้า
เออตัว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 มาตัวตัวมา
อ่ะโตโตจ้า
ตัวลอตเตอรี่นี่นะ
โตโตจ้าอ่ะโตโต
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
โอ้หมอเอ้ยเงินละ
เออโห
โอ้อืม บอกให้แล้วสามแปด
เสียดายนะ เสียดายเสียดาย
เนาะเต็มเต็มเลยเนาะสามแปดเนาะ
เสียดาย เต็มเต็มเลยคอยบอกให้แล้ว ปูให้โชคลุงปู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 ให้โชคลุงพันธุ์เมื่อคืน
อืม
ยู่รถไปยู่อันกระทงน้องน้ำมนต์ไปสามตัว
อืม
มามาเอามาตรวจมึงนู้นท่านโทรศัพท์ท่านนะ
เขากำลังเขา
ว่ามาทุกทุกรางวัลเหรอวะ
หัวครบแล้ว
อืม
แล้วรางวัลที่หนึ่งนะอะไร
รางวัลที่หนึ่งโอ้สองหนึ่งเลขท้ายนะสองสองสองหนึ่งเนาะ
บอก
อืม
โอ้สองหนึ่งสิบสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง
อืมขอบคุณหลายๆครับโอ้สามแปด
อืม
ศูนย์สามหกเก้าสองสาม
เด็กหน้าเด็กหลังมีป่ะ
ใส่มาใส่หมายเลขเลยเนาะแปดหนึ่ง
อืม
เก้าแปดสองเก้า
เฮ้
ร้องไห้
เฮ้
ว้าว
เฮ้
เอ้ยจังไหนอะดิ
<laughs> คุณไม่ถูกรางวัลค่ะ
อ๋อ
อืม เอางวดงวดแม่งวดนี้อยู่ท่าน
เห็นฮะ
สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด
โอ้ซื้อผีน้อยด้วยตอนนี้
แปดหนึ่งเก้าแปดสองเก้า
มีสติ๊กเกอร์ผีน้อย โอ้โห
โอ้ย
เสียดายเนาะ
ใหญ่เนี่ย
อ่าใครถูกหวยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะ
ครับคอมเมนต์มาครับพี่น้องจะได้
คอมเมนต์มานี่ช่องยาชิ
ที่ที่ที่ได้ฟังใช่ที่ได้ฟังเมื่อเช้า
ดีอกดีใจไปนำกัน คือไปหามือเศร้านี่ก็
อืม
ข้อยก็มั่นใจเลยเอ้าสามตัวกับสามแปดละเพื่อน
ก็บ่มี
อืมแต่ผมไม่เล่นไงผมเลยไม่ซื้อ
อืม
ค่อยก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกัน
อืม เขาเว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะอื
อ่า
มแต่ เอฟซี
แต่ว่า
ซื้อแน่นอน
ให้โชคลุงพันธุ์นั่นแหละเพราะลุงพันธุ์ถ่ายคนเดียวเมื่อคืนนี่นะ
อืมให้โชคให้โชค ปู่ ปู่ให้โชคเนาะ
ครับผม
อืม
อืม
เพิ่นถ่ายผู้เดียวเพิ่นเด้ ก็เบิ้งปู่อยู่หันล่ะ
เออก็ พอดีหมู่มาเมื่อแล้วตัวผัดโอ้ยขึ้นไล่ก่อนเนาะว่ะไล่หน่อยหนึ่งไล่แล้วก็สิถ่ายแล้วก็สิย่างมา
เออ อ่า
กำลังจะย่างมาพอเห็นกระทง ลอยจู้จู้เอาตกใจแล้วตัวก็ได้ เฮ้ยกระทงวะนี่ว่ะ
เอ้ยกระทงน้ำมนต์มันคือไปแท้บ่
เออ ครับผมก็เลยไปสู้เมืองเห็นปูโอ้ อืม
โอ
นี่นะครับ
เอา
งวดรางวัลวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะ
งวดหน้าก็เอาไหม ครับ
อ่าอดไปสองวันเพื่อนเอ้ยสองใบ
อืม
อ๋อแลนออกไปซื้อว่างบ้ายเนี่ยบ่อื
ครับ
ม
มันบ่มีเนาะสามแปดอะเนาะเพื่อนเนาะ
บ่มี
เขาเฮามาขายอยู่เฮาไม่ได้ถาม เฮาคือว่าไม่ซื้อเลยไม่ได้ถาม เลขประดาน่ะเราว่าได้เห็นตัวแล้วงงอยู่น่ะเก้าเพนเลยว่า
อืม
เก้าหนึ่ง
เป็นเลขแปดหรือเป็นเลขหกนั่นน่ะเพิ่นว่า
เออเราซื้อสิบหกเมื่อวานนี่
หรือเป็น
แล้วมันออกเพนเลยว่า
เพราะสามแปดอ๋อสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
อืม
สองสองหนึ่ง
นวข้อสองหนึ่ง อ่ะ ก็ยินดีกับ ท่านที่มีโชคเนาะ
เอฟซีที่ที่มีโชคเนาะ
ครับผม
อืม
ก็ยินดีที่
ลุงพันธุ์ก็สู้ต่อไปเนาะ
ครับผม
ครับผมครับผม เดี๋ยว
โอ้ยอยากให้เพื่อนพลาดนี่ละถูก
อืม
เอา
อยากให้เจ้าถูกกระปูจังมาบอก
ครับผม
โอ้โห
จะไปหาบ่ได้
มาสามตัวพอดีเนาะ
แมน
<coughs> ทีแรกว่าตัวเดียวแต่ไปมาสอง
อืม อืมเอาไปซะ
โอ้ยสองแปดได้ว่ะ
อืมที่
อืม
แต่มามาสาม
แรกอ่ะ อืมตัวที่สามมาที่หลัง
อืม
ครับ
มาทีหลัง
อื ม
มาสุกซอยเดียว
อืม
อืม
มันบอกตรงๆเลยสามแปดเลย
กระทงน้ำมนต์นะครับ เมื่อคืนเนี่ย
<laughs> เต็มเต็มเพื่อนเอ้ย
เต็มเลยตรงๆไม่กลับไม่ต้องกลับ หยาหยา
เนี่ย
<laughs>
<laughs> คอจุก้
โอ คิวครับคิวเนี่ยเนาะ
คอพับ อืม
คอพับแล้ว
<laughs>
ยังไงเนาะลุงช่างทางนู้นยอดกฐินเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ยอดเลขท้ายกฐิน อ่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม
เต็มเต็มเลยเหรอวะ
ก็
เต็มเต็มเลยเหรอวะ
เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งครับผม
ที่เราไม้นะ